อันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้ป้าเปียกยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าที่ถนนเกิดอะไรขึ้น เมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกลืมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ อยู่ข้างในตลาดมาจนกระทั่งถึง แถวตลาดสดนะคะ แล้วก็แถวสนามกีฬาออกมาจน เนี่ยจนมาถึงข้างนอกจนจะถึง ถนนที่จะออกไปบ้านป้าเปียกนะคะ รถยังติดขนาดนี้มันเกิดปรากฏการณ์อันนี้ขึ้นเพราะอะไรก็ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ เมื่อสักครู่นี้เราติดอยู่ที่ถนนนานมากเลยนะคะ รถติดอยู่ตรงถนน เลยสี่แยกมาตรงนู้นโอ้โหนานมากเลยพี่น้อง เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ป้าถ่ายให้ดูรถติดเยอะเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากเลย ซึ่งมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแต่ป้าเปียกยังไม่รู้คำตอบนะคะ ตอนนี้ว่ามันคืออะไร เมื่อสักครู่นี้ลืมถ่ายให้ดูนะคะ ข้างในโอ้โหติดเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะหลุดพ้นออกมาได้ เพิ่งจะมีสติจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเนี่ยนะคะ โอ้โห มันปรากฏการณ์อะไรกันเนาะเนี่ยเกิดขึ้น ไม่รู้ว่ามีงานอะไร แต่ว่าถ้าบอกว่ามีงานกีฬาหรือก็ไม่ใช่ เพราะว่าตรงสนามกีฬาตรงที่รถจอดเยอะๆติดเยอะๆนั้น มันก็ไม่มีใครอยู่ในสนามกีฬาเลยนะคะ ไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้น รู้แต่ว่ารถอยู่ตาม ข้างตลาดสดอยู่ตามท้องถนนมันเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห นี่กว่าที่ คุณลุงจะขยับรถหลุดออกมาได้เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่รถติด เยอะๆอยู่ตรงนั้นน่ะตั้งนานนะคะ ติดอยู่ตั้งนานเลย ก็มัวแต่หาคำตอบว่าอะไรเกิดอะไรคืออะไรงานอะไรนี่แหละนะคะ ก็เลยลืมถ่าย โอ้โห น่าจะถ่ายไว้ดูเป็น ปรากฏการณ์ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าปรากฏการณ์อะไรที่รถออกมาชุมนุมกันอยู่ตามท้องถนนเยอะขนาดนี้ทั้งที่ไม่ใช่เทศกาลอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นเทศกาลอะไรเลย แต่รถเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ก็จะต้องหาคำตอบแน่ๆนะคะ เราจะต้องหาคำตอบดูที่ปั๊มก็จะมีรถเยอะ ผิดปกตินะคะ ก็คงจะระบายออกมาจากที่ข้างในตลาดตรงนู้นเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาเที่ยวงานอะไรกันหรือว่ามันมีอะไรนะคะ รู้แต่ว่ารถเยอะจริงๆ ติดนานมากจริงๆนะคะป้าเปียกมาตั้งนานแล้วยังกลับออกจากตลาดไม่ได้ยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ ผิดแผนผิดเป้าหมายหมดเลยป้าเปียกตั้งใจว่ากลับถึงบ้านแล้ว เคลียร์งานเคลียร์ภารกิจนู่นนี่นั่นแล้วตั้งใจจะขึ้นไลฟ์สดนะคะเนี่ยตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นตอนไหนนะคะเพราะว่าโอ้โห เนี่ยตอนนี้เป็นเวลา 4:30แล้วนะคะ 4 โมงเย็น 4:20 ใกล้จะครึ่งแล้วล่ะตอนนี้ เพิ่งจะหลุดออกมาจากตลาดได้นะคะ เพิ่งจะหลุดออกมาจากที่ถนนที่รถติดเยอะๆได้นะคะเนี่ย ยังกลับยังไม่ถึงบ้านเลย โอ้โห เนี่ยพอออกมาข้างนอก ถึงมี ตั้งสติได้ว่ามันเกิดอะไรก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แต่ถ่ายไม่ทันน่าจะถ่ายตรงที่มันเยอะแล้วก็มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็มัวแต่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นเลยลืมถ่ายนะคะ เสียดายมากเลย เสียดายว่าน่าจะได้ถ่ายปรากฏการณ์นั้นเอาไว้อะแต่ว่าไม่อยากเจอนะ ไม่ได้อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกนะคะ รถติดเยอะๆน่ะ มัน ไม่ใช่เทศกาลซะหน่อยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็ไม่ได้เสียดายที่รถติด ไม่อยากให้ติดแบบนี้อีกแล้วนะคะ เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ต้องหาคำตอบแน่ๆเลยนะคะ จะต้องมีอะไรสักอย่างนะคะ จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ มันจึงได้ติด เป็นบ้าเป็นหลังขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ ก็ออกมาที่ถนนที่จะเข้าตัวจังหวัดนะคะ ก็มีรถเยอะเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ติดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งได้ ไปแบบธรรมดาแล้วนะคะ วิ่งได้ไปแบบเป็นปกติธรรมดาแล้ว โอ้โห แต่ก็ยังถือว่ารถเยอะอยู่นะคะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ติดแล้วตอนตรงนี้นะคะ วิ่งได้แล้ว แต่ก็ยังถือว่ารถเยอะกว่าปกติอยู่ตามท้องถนนนะคะ เนี่ย ถนนที่จะไปกลับบ้านป้าเปียกนะคะเนี่ย แต่ข้างในเมื่อสักครู่นี้ ป้าเปียกเชื่อว่าข้างในก็ยังคงมารุมมาตุ้มกันอยู่ เพราะว่าอยู่ข้างหลังป้าเปียกก็ยังยาวเหยียดเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ ก็คงจะระบายออกมาได้ทีละนิดทีละหน่อยทีละข้างนะคะ โอ้โห ข้างใน คงจะ อีกสัก พักหนึ่งละกว่าจะระบายเสร็จนะคะ เพราะว่าข้างหลังป้าเปียกเมื่อสักครู่นี้ยังติดยาวเหยียดเลย แล้วเราก็โดนปล่อยมา ข้างนี้นะคะ ยังไงก็สู้ๆพี่น้องที่ยังติดอยู่บนท้องถนน คนที่ออกมาได้แล้วจะกลับถึงบ้านแล้วก็ดีใจ ชัยโย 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 เราหลุดพ้นออกมาจากถนนใหญ่แล้ว เข้าซอยที่จะกลับ บ้านแล้วนะคะ ทีนี้เข้าถึงหมู่บ้านของที่ป้าเปียกอยู่แล้วนะคะ โอ้โห มีเมฆด้วย รู้สึกว่าวันนี้เหมือนมีเมฆด้วยท้องฟ้าเหมือนฝนจะตก ตกมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าต้นไม้เหี่ยวแห้งหมดแล้วไม่มีเวลารดน้ำเลย ขอให้เบื้องบนสงสารโปรยน้ำฝนลงมารดน้ำต้นไม้ทีเถิด ตอนนี้ก็ คนที่หลุดพ้นออกมาจากรถติดยาวเหยียดก็ดีใจแหละเนาะ โอเค ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมรถมันติดขนาดนั้นนะคะ
เขาเจ้าปิดร้านแล้วแสดงว่ามีหยังสักอย่าง ในตลาดใน
ก็ ตอนนี้นะคะ กลับใกล้จะถึงบ้านแล้วป้าเปียกลมพัด ลมหนาวลมหนาวหรือลมฝนก็ไม่รู้เนาะพัดมาเย็นๆเห็นใบไม้ รู้สึกว่าลมพัดแรงเหมือนกันนะคะ แต่ป้าอยู่ในรถ มันก็หนาวแอร์แหละ แต่ว่าข้างนอกดูบรรยากาศเหมือนจะหนาวฝน มันจะหนาวลมหนาวฝนเหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นดูสิคะท้องฟ้ามีเมฆ เหมือนฝนจะตกเลยตกหน่อยทีเถิด มันแห้งแล้งเหลือเกินนะคะ โอ้โห ทุ่งนา แห้งแล้งแล้ว เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เนี่ยฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้วนาของพี่น้องเอามองไม่เห็น แสงแดดย้อนแสง มีรถข้างหน้า รถถนนของเราก็แคบๆด้วยนะคะตอนนี้ โอเค ถึงบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ดูบรรยากาศสวยงามแล้วก็เล่าเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคะ สวัสดีค่ะ